ครับ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วครับ ครับนี่ก็ฝนพายุเข้านะครับนู่นครับ พายุเข้าบ้านกกอกแล้วครับ โอ้แรงมากครับ แรงแรงครับ มีทั้งลมด้วยนะครับนู่นครับ ดูก้อนเมฆนะครับ ไหลดื้อๆอยู่ครับ โอ้ ครับแล้วก็ฝนตกที่บ้านกกอกกันแล้วนะครับ ตกแรงมากนะครับโน่นมีทั้งลมด้วยครับ โอ้มองดูภูเขานะครับ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ ครับแล้วก็ลมพัดวิ่งๆอยู่นะครับ ครับแล้วก็ฝนตกมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ ครับที่บ้านลุงหว่างนะครับฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนก็เทลงเทลงดีแล้วครับ ดีแล้ว เออน้ำนาลุงหว่างไม่มีแล้ว ตอนนี้คงจะมีแน่นอนครับ โน่นครับโน่น ครับดูรอบๆไปก่อนนะครับ ดูรอบๆไปก่อนครับเออเออ ดูเลยครับดู โอ้ฝนตกแล้วครับ ดูเลยนะครับดู ครับแล้วก็ตกแรงนะครับ ตกแรงมีทั้งลมด้วยนะครับ ลมพัดแรงด้วยนะครับ ดู ครับแล้วก็ยามค่ำๆนะครับเอ่อยามค่ำๆนะครับฝนก็ตกเลย โอ้ แล้วก็ดูรอบๆไปก่อนนะครับ ครับแล้วก็ดูเลยนะครับดูดู ครับแล้วก็เออ ที่ลุงหว่าง ปลูกไว้ก็ขึ้นนู่นขึ้น ขึ้นบ้านแล้วนะครับเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเนาะมะบวบมะบวบนะครับมะบวบหรืออะไร โน่นนะครับ อันนี้กินยอดมันก็ได้นะครับ เหมือนกับยอดตำลึงนั่นแหละ ครับแล้วก็ฝนตกหนักเลยนะครับโอ้มองไม่เห็นภูเขาแล้วนะครับ ตกหนักมากครับ โน่นครับโน่น โอ้ ตกแรงเลยครับโอ้แรงเลย โอ้โอ้เปียกหมดแล้วครับ เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ โน่นครับฝนตกแรงครับ มองไม่เห็นภูเขาแล้วครับ สีขาวหมดเลย ดูรอบๆก่อนนะครับ ครับแล้วก็ตกแรงมากโน่นครับมองก็ไม่เห็นภูเขาเลยนะครับโอ้ ครับดีมากเลยนะครับดี ครับแล้วก็น้ำก็ไหล จึ้นๆเลย โอ้เปียกเปียกเปียก โอ้ ครับดูน้ำนะครับดู โอ้ ลมมากเลยครับลมแรง ดูครับดูดู ดูเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆ ครับคืนนี้ฝนตกหนักมากครับโอ้ตกแรงเลยนะครับตกแรงเลย โอ้ ตกแรงมากครับ ครับแล้วก็มีทั้งลมทั้งอะไรนะครับโอ้ ลมแรงมากครับ โอ้ ครับแล้วก็พายุเข้านะครับโอ้ เปียกหมดแล้วครับโอ้พายุเข้านะครับ โอ้ ครับแล้วก็ฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับโอ้ ดูเลยครับดู ครับแล้วก็ฝนตกหนักมากครับอ่า ตกหนักมากที่บ้านกกอกกันนะครับ แล้วก็ลุงหว่างก็มาถึงบ้านพอดีนะครับ มาถึงบ้านแล้วก็ ฝนก็ตกเลยนะครับ แล้วก็ลุงหว่างก็ออกมาทำคลิปนะครับ เออ ก็เห็นฝนฟ้ามืดครึ้มนะครับ ฟ้าร้องสองสามทีนะครับฝนเทเลยครับ ครับแล้วก็ภูเขาก็มองไม่เห็นแล้วนะครับโน่นครับ ไม่เห็นภูเขาเลยครับ มืดมากแล้วครับ ครับแล้วก็ลมก็ มาเป็นระยะระยะนะครับ มองดูภูเขาไม่เจอ ครับแล้วก็ฝนตกนะครับที่บ้านกกอกนะครับบ้านกกอกนะครับฝนตกนะครับ ครับแล้วก็ที่บ้านลุงหว่างนะครับฝนตกมากเลย เดี๋ยวคืนนี้คงจะไป ก้านกบได้นะครับก้านกบ ครับเพราะว่ามันแดดร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ ก็ฝนก็เทลงพอดีนะครับ ดีมากเลยนะครับแล้วก็ฝนตกแล้วก็ ชุ่มฉ่ำดีนะครับ ครับคืนนี้ก็ฝนตกมากนะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านลุงหว่างนะครับ บ้านลุงหว่างนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ